สวัสดีครับ วันนี้เราก็มากางเต็นท์กันที่ หมวดกรมทางหลวงเชียงดาวนะ ฟรีนะครับ ชมบรรยากาศเลยครับ พี่เอ็ดดี้ พาชมบรรยากาศนะครับ มีแม่น้ำด้วยนะครับ บอกเลยว่าฟรีนะครับผม ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ เมนูของเราวันนี้ เราจะมาทำ ซอยจุนะฮะซอยจุปลาแซลมอนนะครับ มาเลยครับพี่
อันนี้ใช่ไหมเชฟ
ใช่ครับผม บรรยากาศก็ตามคลิปแรกนะฮะ สวยงาม signature ของเราอีกตัวหนึ่งก็คือ สเต็กปลาแซลมอน จัดไปครับ เชฟแห่งแดนประเดียกนะครับ หอม บรรยากาศธรรมชาติ มันจะได้เป็น ครับดูครับ เราจะเป็นทำแบบมีเดียมมีเดียมนะฮะ ให้หนังสุกแต่เนื้อ บนไม่สุกนะครับ นี่ signature ของเรา นี่คือ นี่คือ โน่นะครับ โอเคครับพี่